รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ฝาด แต่ก็แปลกนะ พอกลืนลงไปมันก็มีหวานๆที่ปลายลิ้นอะ
ถูก นี่คือรสชาติที่ผมตั้งใจทำ มันก็เหมือนกับชีวิตนั่นแหละ เราอาจไม่ได้เริ่มต้นด้วยดี แต่ขอให้จบด้วยความสุข นี่คือเสน่ห์ของไวน์หรือว่าของคนทำด้วยก็ไม่รู้สินะ
เดี๋ยวฉันขอลองอีกที อืม ไปยิ่ง
ครับ สองแก้วได้เลยครับ
สองขวด
สองขวด
ที่รัก มันแรงนะมันก็เหมือนคนทำนี่แหละ ที่รักดื่มสองแก้วก็เป๋แล้วมั้ง
อืมไม่ห่วงตัวเองดีกว่ามั้ง
ผมเหรอ นี่ที่รัก ถ้าที่รักเป็นผู้ชายแล้วพูดจาดูถูกกันแบบเนี้ย ผมท้าดวลไปแล้ว
อย่าดีกว่าฉันกลัวนายเสียหน้า เมาก่อนผู้หญิงหน้าอายออก
ยิ่ง
สองขวดสองขวดยิ่งจัดให้ครับ
เอามาสี่ขวด
อีกสี่
หนึ่งขวดผ่านไปหน้าที่รักก็แดงแล้วอ่ะ จะไหวแล้ว
นายก็ตาเยอะเหมือนกัน มีแววว่าไม่เกินสองขวดแน่ๆ
ที่ผมตาเยิ้มเนี่ย เพราะว่าผมเห็นสาวสวยบาดใจตรงหน้าต่างหาก จมูกก็สวย ปากก็สวย ตาก็ยังสวย เธอทำให้ฉันได้พบความหมายว่าที่จริงนั้น